โครโมโซมที่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะที่ชั้นนี้เลยนะคะ ซึ่งผลงานของเหล่าบรรดา Extra Chromosome นะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นที่นิยมนะคะแล้วก็จำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และศิลปินทั้ง ห้า คนของเรานะคะ ศิลปิน Extra Chromosome นะคะ น้องกีตาร์น้องมอสนะคะ น้องนายนะคะ น้องทอมมี่นะคะ น้องมอสนะคะนี่เลยห้าคนนะคะที่มีผลงานมาโชว์ที่ชั้นห้านะคะ ซึ่งใครที่อยากจะไปร่วมงานกับเราเรียนเชิญได้เลยนะคะ Extra Chromosome นะคะที่ที่เป็นหลากสีนะคะเป็นสีเป็นภาษานะคะสองสีที่แตกต่างเป็นสะท้อนเรื่องที่เป็นของที่ก็คือ เราสามารถไปได้ แค่เป็นคนใช้คนมาเนาะนะคะแล้วก็วันนี้สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มผู้ปกครองนะคะที่วันนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
นี่หลงแอปเปิ้ลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำได้ไหมลูกนั่งนั่งตรงไหนจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะนั่งตรงไหนจำได้ไหมคะ ด้านข้างบนจะเป็นของเด็ก
อ่าต้องขอบคุณหน่อยนะลูกขอบคุณหน่อย ขอบขบวนหน่อย ขอบคุณหน่อยโอเคครับไปทันพุทธาเขาอยู่เลย
โอเคค่ะไปแบบนี้อ่ะเข้าไปได้เลย
มาเลยครับมาน้องเดินมา เดินไปเลยน้องมอสตามตามตามพี่ผมได้เลยต้องต้องช้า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 อ่า ช้าช้าลูกอ่าให้พี่จับไปนั่งก่อนไป นั่งนั่งขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับ เอาหาที่นั่งนะ ค่อยเดินนะ เดินเลยนะ เดิน
ไปไม่เอาจ้ะ
โอเค
เรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ดรชัชชาติ สิทธิพันธ์ คุณชนะศักดิ์ วิยะธีรกุล Head of Regional Marketing ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณวรรณาสุขพงศ์ และรองอธิบดีกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัว Extra Chromosome ของพวกเราครับ ท่านทราบไหมครับว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพวกเรา ก็คือวันดาวน์ซินโดรมโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี สหประชาชาติจะกำหนดให้วันของเราเพื่อสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจ การยอมรับ และให้โอกาสแก่บุคคลที่มีภาวะ ดาวน์ซินโดรมหรือ Extra Chromosome ในฐานะสมาคมผู้ปกครอง เอ พี ไอ ดี แห่งประเทศไทย เราตระหนักดีว่า บุคคลผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมหรือ Extra Chromosome เราไม่ได้ต้องการความสงสาร แต่เราต้องการโอกาส และการปฏิบัติที่เท่าเทียม ทั้งในด้านการศึกษา การจ้างงาน และการยอมรับของสังคม โดยมีเป้าหมายคือความสุขในชีวิตที่ยั่งยืน โดยการปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน Extra Chromosome Just Like You จึงเป็นมากกว่างานเฉลิมฉลอง แต่เป็นการส่งเสียงให้ไปไกลที่สุด ลึกเข้าไปในใจของทุกท่าน ว่า พวกเราถึงแม้มีเพียงหนึ่งโครโมโซมที่เกินมา นอกนั้นไม่แตกต่างครับ เราเหมือนคุณ เรามีความฝัน เรามีความต้องการ เรามีคุณค่า ไม่ต่างจากทุกคน ขอเพียงการยอมรับและโอกาสที่เท่าเทียมกันครับ ในปีนี้ เรายังมีหนึ่งความภาคภูมิใจนั่นคือ ยี่สิบเอ็ดทับสาม สตูดิโอ สตูดิโอแห่งศิลปะแห่งแรกของประเทศไทย โดยการปรับปรุงอาคารสองชั้น เนื้อที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตร สำหรับสร้างสรรค์งานศิลปะจากศิลปิน Extra Chromosome โดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ดทับสาม สตูดิโอ เป็นศูนย์กลางแห่งอิสรภาพและการส่งเสียงสื่อสาร ส่งต่อบทสนทนา และข้อเรียกร้องของ Extra Chromosome พุ่งตรงสู่โลกใบนี้ครับ บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนสถานะ ดาวน์ซินโดรมให้เจิดเฉิดฉายเป็นดวงดาวบนฟากฟ้า ด้วยนิทรรศการศิลปะครั้งแรกของพวกเรา Just Like You ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แสดงผลงานทางศิลปะเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความรัก ความงาม ความสุข เต็มที่ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีข้ออ้างด้วยเหตุผลทางพันธุกรรมใดเลย
มหานครท่านรองศาสตราจารย์ดรชัชชาติสิทธิพันธ์กล่าวเปิดงานค่ะ เสียงปรบมือมาดังๆค่ะ
ดีครับน้องๆทุกคนนะครับท่านผู้ปกครองผู้แข็งแกร่งทุกคนแล้วก็ท่านนายกท่านที่สมาชิกนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับก็กทมก็รู้สึกยินดีก็เป็นเกียรตินะรู้สึกน้องๆเขามีความสุขมากนะครับแล้วก็เชื่อว่านี่คือภารกิจสำคัญของเราเพราะว่าวิสัยทัศน์เนี่ยเราอยากให้กทมเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะครับไม่ว่าเราจะมีกี่โครโมโซมทุกคนคือคนสำคัญของเรามันคงไม่ใช่แค่เรื่องเดินทางแต่หมายถึงการให้โอกาสใหญ่ที่นายกพูดผมว่าเรื่องการให้โอกาสเป็นการการศึกษาพิเศษการให้โอกาสงานทำกทมช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผมก็มาเป็นผู้ว่าเรามีจ้างคนพิการหนึ่งร้อยสี่สิบคนตอนนี้เราจ้างงานสี่ร้อยกว่าคนแล้วครับก็เชื่อว่า การที่น้องทุกคนเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็แล้วก็เน้นย้ำว่าเราไม่ได้ทำเพื่อความแตกต่าง ที่ทุกคนทำงานได้อย่างดีเลยก็มีความสามารถที่เหมาะสมกับตัวเองหน้าที่เราที่ต้องช่วยกันดูแลไปด้วยกันครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนต้องขอบคุณท่านผู้ที่สมาชิกครับท่านเป็นประธานร่วมการดูแลคนพิการให้เราตบมือให้ท่านหน่อยครับท่านนะครับก็จะได้ด้วยทางทางผู้ปกครองเป็นงานท้องถิ่นของมือให้งานของโยนลงมือให้นะครับถ้าเกิดเราสามพลังกันฝ่ายผู้จัดมาเป็นราชการเชื่อว่าชีวิตของน้องๆจะดีขึ้นครับก็เปิดเลยไหมก็ขออนุญาตเปิดงานเขาเรียกว่างานอะไรนะ มันชื่องานเรื่อง Extra Chromosome ณ บัดนี้ครับขอบคุณนะครับ
อ่ะพูดตามพี่นะ ขอเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติ เออ เก่งอ่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมเปิดพิธีในวันนี้นะคะ คนแรกเลยค่ะน้องอิงอิงค่ะนางสาวบัญจารีโรจนปัญญานนท์ตัวแทน Extra Chromosome ค่ะ เชิญค่ะ ท่านถัดมานะคะเรียนเชิญคุณวรรณภาสุขพงศ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะเรียนเชิญคุณชนะศักดิ์วิยะธิรบุญ Head of Regional Marketing ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เรียนเชิญคุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะเรียนเชิญคุณณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวณิชค่ะในการร่วมกันเปิดไฟ Extra Chromosome Just Like You นะคะสว่างไสวไปพร้อมกันซึ่งมีความหมายว่าการรณรงค์เพื่อการตระหนักรู้ต่อบุคคลผู้มีภาวะดาวน์ซินโดรมหรือว่า Extra Chromosome นะคะจะสำเร็จไม่ได้เลยค่ะหากขาดความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายนะคะซึ่ง Extra Chromosome Just Like You นะคะแค่หนึ่งโครโมโซมที่เกินมานอกนั้นไม่แตกต่างนะคะดังนั้นค่ะเราจึงขอการปฏิบัติที่เท่าเทียมทั้งในด้านการศึกษาการจ้างงานและก็การมีส่วนร่วมในสังคมนะคะและเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางคุณสุชาตินายกสมาคม เอ พี ไอ ดี นะคะแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะดรชัชชาตินะคะกดปุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวถอยหลังแล้วก็อยากจะชวนทุกท่านค่ะ นับเขาดาวถอยหลังเพื่อเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็เป็นการเปิดงานในวันนี้พร้อมกันเราจะเขาดาวจากสามนะคะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งกดปุ่มได้เลยค่ะ สว่างสวยไปพร้อมกันนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และ นี่คือการเปิดงานนะคะในวันนี้ เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพนะคะแล้วก็เรียนเชิญนะคะท่านที่อยู่บนเวทีก้าวมาด้านหน้านะคะ เชิญค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะสัญลักษณ์ Extra Chromosome นะคะ จะใส่อยู่นะคะแค่หนึ่งโครโมโซมที่เกิดมานอกนั้นไม่แตกต่างนะคะวันนี้เราจะเรียกว่า Extra Chromosome นะคะเชิญพี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆนักข่าวนะคะ น้องวายุด้วยวายุมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ นี่คือ Extra Chromosome นะคะ ทั้ง ห้า คนนะคะ ที่เป็นศิลปินเป็น artist นะคะ ที่วันนี้มาโชว์แสดงผลงานนะคะ ซึ่งผลงานที่วันนี้เรานำมาโชว์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีผู้สะสมนะคะ ศิลปะสะสมภาพวาดนะคะ ได้ทำการซื้อไปหมดแล้วด้วยโซเอาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์นะคะที่ สวยงามเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งเหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะ ทุกคนก็มีเอกลักษณ์นะคะ ที่เป็นตัวเองนะคะบ่งบอกถึงตัวตนของพวกเรานะคะ เก็บภาพกันต่อนะคะ สวยงาม เก็บภาพครบแล้วนะคะ และเดี๋ยวต่อไปจะขออนุญาตให้พี่โตโน่ค่ะ ช่วยเซลฟี่ได้ไหมคะ ยืมกล้องของท่านนายกสุชาติได้ไหมคะ เซลฟี่จากด้านล่างลงไปถ่ายลงไป จากด้านหน้าเวทีกับหลังหันแล้วก็ถ่ายไปย้อนไป เก็บน้องๆทุกคนนะคะ เก็บน้องๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ ตรงบันไดนะคะ แล้วก็ทุกท่านนะคะ วันนี้ที่มาร่วมงานนะคะ ยิ้มหวานยิ้มกว้างไว้ได้เลยนะคะ เป็นภาพแห่งความประทับใจสวยงามมาก และนี่คือความสวยงามนะคะในงานของเรา Extra Chromosome just like you นะคะแค่หนึ่งโครโมโซมที่เกินมานอกนั้นไม่แตกต่าง รบกวนขออีกหนึ่งรอบ.